สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับมา สมัครเน็ตฟรีนะครับผมให้เน็ตฟรีประจำเดือนนะครับผม ซึ่งเน็ตฟรีของผมเนี่ยก็ทุกเดือนนะครับแต่ว่าบางเดือนก็ไม่ได้ทำนะ โอเคทุกคนมา สำหรับวันนี้นะครับผมก็ลงคลิปวันนี้ก็ไม่รู้คนดูจะดูกี่คนนะอืมใช่ มันดูแบบ ถึงสิบยี่สิบคนเนี่ยก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับอืมนั่นแหละ ทุกคนครับซึ่งซึ่งซึ่งนะครับผม ผมตั้งชื่อช่องนะครับผมจะตั้งชื่อช่องใหม่นะครับผมแบบเฮ้ยทำไมนี่มันตั้ง จี เอ็ม วะเป็น จี เอ็ม หรือเปล่าอันนี้ผมไม่ได้เป็น จี เอ็ม นะครับผมคิดชื่อไม่ออกนะครับผมโอเคทุกคนไปเริ่ม โอเคครับผมเข้ามาที่โทรศัพท์นะครับการโทรออกนั่นเองนะครับโทรเข้าโทรออกนั่นเองนะครับผม หลังจากนั้นนะครับกดดอกจันเจ็ดเจ็ดดอกจันห้าห้านะครับสี่เหลี่ยมโทรออกนะครับผม ในการโทรออกแล้วเนี่ย ผมเนี่ยสมัครไปแล้วเมื่อวานนะครับเพิ่งมาทำคลิปวันนี้นะครับผม ผมก็ได้ข้อสรุปว่าผมสมัครทุกเดือนนะไอเนี้ยเนี่ย ผมสมัครทุกเดือนนะทุกคน คือ ทุกเดือนมันจะได้หนึ่งสิทธิ์คนหนึ่งเบอร์หนึ่งสิทธิ์นะทุกคน อันนี้ไม่เกี่ยวกับบัตรประชาชนนะหนึ่งเบอร์หนึ่งสิทธิ์นะครับผม อ่ะ จากแพ็กเกจที่คุณมีนะครับผมอินเทอร์เน็ตคงเหลือสี่จิกอ่าทุกคน สี่จิก เจ็ดร้อยเก้าสิบ เอ็ม บี นะครับผม ใช้งานได้ถึงวันที่สิบสี่เพราะผมสมัครวันที่สิบ นะครับสิบ วันที่สิบนะครับผมผมสมัครนะ นะทุกคนนี่นะครับคุณได้รับสิทธิ์เน็ต ห้าจี นะครับผม ห้าจิก แล้วก็ห้าวันแล้วนะครับผมผมสมัครไว้เมื่อวานนะครับ อันนี้นี่คือ ผมเช็คอ่าเนี่ย นี่ครับผมสิบเอ็ดนาฬิกา เมื่อเอ่อตอนเที่ยงนะครับผม ผมคิดได้ว่าผมอยากลงคลิปนะครับผมก็เลย นั่นแหละนะครับ อัดไว้นะครับผม ก็ ผมสรุปง่ายๆในคลิปนี้เลยนะครับผมก็นะครับ ไอเน็ตตัวนี้นะครับผม ดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดนะครับดอกจันห้าห้าสี่เหลี่ยมนะครับสำหรับใครที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไรเข้ามาดูก็ ไม่เป็นไรเหมือนกันฝากกดไลค์ด้วย Subscribe ด้วยนะครับผม แล้วก็ ฝากกดติดตามเออ Subscribe ก็ติดตามนั่นแหละทุกคนโอเคทุกคนฝากกดเป็น กดเอ่อกดไลค์นะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม แล้วใครที่เคยแบบ สมัครมาบ่อยๆแล้วก็ไม่เป็นไรเนาะ แล้วใครที่ยังไม่รู้ก็ นำไปใช้ได้นะครับผมก็ คลิปนี้ก็ ไปเพียงเท่านี้แล้วนะครับผม อ่าผมลืมสรุป สรุปเมื่อกี้นะครับผม ก็คือ ดอกจันห้าห้าเอ้ยดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันห้าห้าสี่เหลี่ยมโทรออกนะครับผม หลังจากนั้น คุณจะได้รับเน็ตห้าวันห้ากิกใช่ไหมครับ ทุกเดือนนะครับมันจะมีหนึ่งคนและหนึ่งเบอร์ครับผม ทุกหนึ่งเดือนนะ สิ้นเดือนเดือนหนึ่งอ่ะมันจะมีให้หนึ่งสิทธิ์ พอเริ่มต้นเดือนใหม่แล้วนะมันจะมีอยู่หนึ่งสิทธิ์ทุกคน โอเคนะ ไม่งงนะ โอเคทุกคนหนึ่งหนึ่งเบอร์หนึ่งสิทธิ์นะครับผมต่อเดือนนะ อันนี้คือฟรีตลอดไปเลยนะครับ ทุกคนครับ ถ้าถามว่าพี่มันลดไหมลดครับผม ก็ตามความฟรีแล้วก็ความเติมเงินนั่นแหละครับ ก็อยู่ที่สัญญาณของน้องหรือน้องพี่นะครับ พี่ๆน้องๆนะครับ ว่าเสาสัญญาณห่าง ห่างไกลหรือว่าใกล้แค่ไหนกันนะครับ แถวผมเนี่ยก็อยู่ใกล้ๆเลยนะครับ ก็ไม่ถึงกิโลนะครับ ก็ประมาณ สองสามร้อย เมตรนะครับ จากเสาสัญญาณนะครับ ก็ถือว่าแรงใช้ได้นะครับ ตอนนี้ผมอยู่เนี่ยที่เป็นป่านะครับผม ไม่ใช่ป่าเด็กเป็นสวนยางนะครับ ก็ ห่างประมาณสักกิโล กิโล ประมาณกิโลสองกิโลนะครับผมจากเสาสัญญาณนะครับ ก็ตอนนี้ก็แรงปกติดีนะครับ โอเคทุกคนคลิปนี้ก็ขอไปแล้วนะครับ ทุกคนบ๊ายบาย